ซีรีส์สั้นของปรมาจารย์จินโพธิ วิธีสร้างบุญกุศล วิธีสร้างบุญกุศลมีมากมายอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง
做功德的方法很多，我再大约讲一下。
ตั้งแต่การจุดประทีป
从点灯
การถวายปัจจัยแก่ผู้บำเพ็ญในศาสนาพุทธ
供养佛教的修行人，啊，供养的东西呢有钱、
ส่วนปัจจัยที่ถวายนั้น ก็มีเงินทอง
饮食、
เครื่องดื่มอาหาร
衣服、
เสื้อผ้า
这个
สิ่งของที่ใช้ในการบำเพ็ญปฏิบัติใช้อาศัยหลับนอน
修行和睡觉用的东西，或者是
หรือว่าสถานที่เพื่อการนอนหลับพักผ่อน
睡觉的地方、房子
อาสมก็ได้เช่นกันอย่างไม่มีประมาณไร้ขอบเขต
都是可以的，都是可以的，啊，无量无尽的。
แล้วก็ยังมีการไปทำความดีอันเมตตากรุณา
还要去做更多的慈悲的善事，啊，是帮助一些贫苦啊、
คือการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้มีความทุกข์ร้อน
危难呐，
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างกุศล
啊，这些都是在做功德，做帮助穷苦和危难，看似
การช่วยเหลือคนที่ลำบากเดือดร้อนดูเหมือนไม่ใช่การทำบุญกับผู้ปฏิบัติแต่นี่ก็เป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่
不是供养修行人，这是功德巨大的事情啊，
นี่เป็นสิ่งที่ดีมาก
这是非常好的，就是积功累德。
ก็คือการสั่งสมบุญกุศล เมื่อเรามีคุณธรรมนี้แล้ว
当我们有这份德行，就像我们这个财库哈，
เปรียบดั่งคลังสมบัติของเราก็จะเข้มแข็งและล้ำลึก
才会牢固深厚。
เมื่อเรามีคลังสมบัตินี้เรามีทรัพย์สินเงินทองมากมายเราแบกรับไว้ได้
当有了这个财库，同时我们有这么多的钱财，我们承受得了，
โดยจะไม่ให้รั่วไหลไปจากเราในชาตินี้
不会在我当世落光的，
ถูกไหม
对吧？像我们过去啊，
เช่นในอดีต ตอนที่เราอยู่ในพื้นที่ราบสูงจะเห็นการขุดบ่อซึ่งน้ำมีค่อนข้างน้อยไม่มีลำธารมากมายนักเพราะอยู่กลางเนินเขา
在一些高原地区啊，看到打井，那个水比较少，没有那么多河流，住在半山坡的，很多人家呢，在自己的院子里头啊，
หลายๆครัวเรือนจะขุดบ่อขนาดใหญ่ ในลานบ้านของตน
挖一个大土坑，
เหลือรูไว้หลายๆรูเมื่อฝนตกน้ำก็ไหลลงไปข้างในเพื่อกักเก็บน้ำไว้
留上几个洞，一下雨呢，就是往里流水来积累这个水。哎，很多人家
หลายครัวเรือน แหล่งกักเก็บน้ำขนาดเล็กแบบนี้ก็ใช้ได้ดี
这个小水库呢就比较好用，
ไม่งั้นผู้หญิงของครอบครัวนี้
要不然他们家的妇女哈，
ก็ต้องไปหา
每天去用一个扁担去担水，担10 公里山路。
บน้ำทุกวัน ขึ้นไปหาบบนภูเขา 10 กิโลเมตร
今天我们的人就是什么都不担，
ทุกวันนี้คนเรานั้นไม่ต้องหาบอะไร ใช้มือเปล่า
空手
ใช้ไม้เท้าด้วย
还拿个拐杖，
ให้เดิน 5 กิโลเมตรจะเป็นยังไงล่ะ
走5 公里会怎么样？
คุณจะบ่นเหนื่อยจะขาดอยู่แล้ว
人说累断气了，是吧？对吧？
ถูกไหม คุณไม่ต้องแบกไปถึง 10 กิโลแค่ 1 กิโลก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
你不用挑10 公里了，挑1 公里都是累得要死。对，那个家里的男人女人就累死了，光因为吃水的问题。
ผู้ชายผู้หญิงของครอบครัวนั้นก็จะเหนื่อยตายเพียงเพราะเรื่องการดื่มน้ำ เพราะงั้นถ้าครอบครัวที่อยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงแห้งแล้ง
所以在有一些干旱的高山地区哈，
มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาดเล็กแบบนี้ถือว่าดีมากเลย
家里有这样的一个小水库的就不得了。
อาจารย์ได้เปรียบเทียบ 3 ครอบครัว
我就对比了3家，
มี2 ครอบครัวที่สามัคคีกันดี
有2 家特别祥和，
พวกเขาขุดไปเรื่อยเปื่อย
他们随便挖一挖，他们家弄着儿子老爷子一起啊，
ให้ลูกชายกับคุณปู่ทำด้วยกัน เมื่อขุดบ่อเสร็จแล้วก็เข้าไปเหยียบเหยียบเหยียบก็คือบ่อสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่
把那个坑挖好了之后往里踩，就是那个院子里挖下去一个大
ที่ขุดขึ้นในพื้นที่สวนของเขา
方的一个大水槽，
ประมาณว่าถ้าใหญ่หน่อยก็จะยาว 10 เมตร
大概你如果大的话10米长，啊5 米宽，这样为了
กว้าง 5เมตรประมาณนี้เพื่อเอาไว้กักเก็บน้ำผู้หญิงในครอบครัวก็ไม่ต้องไปหาบน้ำแล้ว
存水啊，家里的女士才不需要去担水啊。哎，
มี2 ครอบครัวครอบครัวของเขานั้นอบอุ่นทำไปเรื่อยเปื่อยก็มีน้ำมาเก็บไว้ได้
有2家，他们家人特别温和，随便弄弄弄，积了水之后就能存住。
มีอีกหนึ่งครอบครัว
而有一家，
คุณพ่อท่านนี้อารมณ์ร้อนมาก
这个爸爸特别的火爆，啊，妈妈也蛮不讲理，
คุณแม่ก็ค่อนข้างไม่มีเหตุผล บ้านของเขาก็ขุดบ่อกักเก็บน้ำขนาดเล็กไว้เช่นกันเมื่อฝนตกน้ำฝนไหลเข้าไปในบ่อแต่พอมองลงไปไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวรั่วออกหมด
就他们家也挖了这么个小水库，一下雨看着水都流进去了，一看里头一滴水没留下，全漏掉了。
เขาก็ไปหาคน
他们去找人啊，弄各种的方法。
สรรหาวิธีการต่างๆ แต่สมัยนั้นในหมู่บ้านยังไม่มีปูนซีเมนต์ใช้สารพัดวิธีที่จะหยุดยั้งไม่ให้น้ำรั่วไหลออกไปแต่ไม่มีวิธีไหนได้ผล
那个时候乡村还没有水泥了，用各种的这种能够阻止这个水流走的这个方法没有用。
เมื่อฝนตกมองไปที่น้ำเห็นชัดกับตาว่าฝนตกลงในบ่อ
一下雨看着水都在那眼巴巴的盯着那个小水库，水流进去了，不知道从哪漏走了
น้ำไหลเข้าไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ารั่วออกทางไหน
啊。
บ้านของพวกเขาอยู่บนเนินเขาเดียวกัน
他们一层一层的坡嘛。
แต่ที่อาจารย์พูดว่ามีครอบครัวหนึ่งดวงดีที่สุดใน3ครอบครัวนี้
结果我说的命特别好的三家之一，那一家住在他的
บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ข้างล่างเนินของบ้านเขา
坡的下面，
ปรากฏว่าน้ำของครอบครัวที่อาศัยอยู่ข้างบนได้ไหลลงไปหาบ่อกักเก็บของบ้านที่อยู่ข้างล่างทั้งหมด
结果上面这家这个水库的水全都漏到了下面那家里去。
สุดท้ายพวกเขาก็ได้ทราบถึงความลับนี้
结果他们发现这个秘密去
แต่ก็คิดว่าถ้าไปขอน้ำ
说要去要水吧，
ก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมแต่ถ้าไม่ไปขอก็ร้อนใจ
又觉得也不合理，不要吧，心里很急。他们通过我说，
พวกเขาเลยให้อาจารย์เป็นตัวแทนไปพูดให้หน่อยว่าน้ำของบ้านเรารั่วไปหาบ้านเขา
你给他们说是我们家水漏到他家，这样我们能不能在
เราจะขอน้ำดื่มวันละ1 ถังได้ไหมอาจารย์ก็บอกไปว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
他们家每天要一桶水喝？我就给他们说，我也不懂该怎么办。
ให้ไปบอกอาจารย์ก็ไปบอก
他让我传话，我就传。
ครอบครัวนั้นก็พูดว่าไม่มีปัญหา
那家的父母亲说没问题啊，
น้ำของพวกเรากินดื่มไม่หมดหรอก
你看咱家的水吃不完没关系啊，看看谁家还要，都可以给他们分。
ไม่เป็นไรเลย ครอบครัวไหนต้องการก็แบ่งปันให้พวกเขา แล้วทีนี้คนครึ่งหมู่บ้านก็มาขอน้ำจากบ้านเขา
这一下，那个半个村的人都在来他家要水。
แต่แล้วก็มีคนหนึ่งน้าบ้านพวกเขา
结果有一个人，他那个姨，
หมายถึงน้องสาวของคนเป็นแม่ของครอบครัวที่ดวงดีนั่นแหละ
这个我说特别好命的这一家，这个女主人的妹妹，从外村过来了，来走亲戚，就是说不行不行，
มาจากต่างหมู่บ้านเพื่อมาเยี่ยมญาติเขาพูดขึ้นว่าไม่ได้ไม่ได้ จะให้พวกไม่รู้คุณคนมาดื่มน้ำบ้านเราไม่ได้
让这些白眼狼来喝我们家的水，
เอาแบบนี้ละกันต้องจ่ายถังละ 1 เหมา
这样子每一桶水要1 毛钱。
ตอนนั้นคือเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
那个时候30 年前，1 毛钱的水都是
1 เหมาเนี่ยถือว่าเป็นเงินเยอะมากเลยนะ 1 เหมาสามารถซื้อผักกาดขาวได้ 3-4 หัวแน่
1 毛钱都是很大的钱了，1 毛钱能买这么3、4颗大白菜了，就是很贵了。
แพงมากเลยละ น้ำ 1 ถังจะเก็บเงิน 1 เหมา
所以每一桶水要1毛钱。
พี่สาวเขาบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย
他姐姐说别这样子，
เงินเป็นสิ่งที่ดีพวกเราเห็นเงินก็รู้สึกดีพวกเราก็ไม่มีเงินแต่เธอจะทำลงคอได้ไงเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆบ้านเรามีน้ำแต่พวกเขาไม่มีก็น่าสงสารมากพอแล้ว
钱是好的，我们看着钱也亲呢，我们也没钱，但是你怎么好意思呢？都是乡里乡亲的，咱们有水，他们家没水啊，够可怜的了。所以姐姐就是坚持，就是不要他们的钱，只要他们家有水，大家就分着喝。
พี่สาวจึงยืนกรานที่จะไม่เก็บเงินพวกเขาตราบใดที่บ้านของเรามีน้ำทุกคนก็แบ่งกันดื่ม ปรากฏว่าลูกชายทั้ง3 คนล้วนได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีน
结果他三个儿子全部是中国一流的大学，
สิ่งที่อาจารย์เห็นกับตาก็คือ
但是我看在眼里啊，
พวกเขาจิตใจดีมีความเมตตามากๆเพราะฉะนั้นลูกๆของเขาล้วนเป็นเด็กดี
特别善良慈悲，就是。所以他的孩子都那么乖，
รู้กาลเทศะ
都懂事，
แต่ก็ไม่มีใครเป็นเด็กเนิร์ดนะ
但是都不是书呆子。
ตอนหลังเลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พระอาจารย์ตัวเองฟังท่านได้วิเคราะห์แล้วบอกว่า
所以后来我把这个事情告诉我的师傅，我师傅一分析说：
ปัดโธ
哎呀，
บ้านของเขาเป็นเนตรมังกร
他们家是个龙眼，就是这家
ก็คือบ้านของเขานั้นเป็นขุมทรัพย์รวมน้ำคือเนตรมังกร
聚了水财的，他们家是龙眼，
ยิ่งเขาให้ทานสู่ภายนอกได้เท่าไร
他越能够往外布施哈，哎，
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะรู้สึกว่า
那个神灵就会觉得说，
บุคคลผู้นี้
这个人
เป็นประโยชน์ต่อสรรพชีวิต
才是一个利益众生的人。
เราจะมอบความรุ่งโรจน์และมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเขา
所以这样嘛，我们把一切荣耀和财富都给他家，
เพราะพวกเขาจะไม่เก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของตน
因为他才不会把这些好处私藏起来啊。
เมื่อน้ำรั่วไหลมารวมอยู่ที่บ้านของเขาทั้งหมด
所以这个水钱漏到他家来的话，
ก็แสดงว่าเขามีดวงชะตาที่ดีไงล่ะดวงชะตาดีแถมยังมีเมตตาจิตเยี่ยงนี้
就说明他有这个好运嘛。他有这个好运又这么慈悲的话，
งั้นเราก็ให้สิ่งดีๆเพิ่มกับเขาอีกหน่อย
那我们就再给他一点好。
แล้วเราจะช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้ยังไง
那说我怎么来补救和变得更好呢？
ในสภาพความเป็นอยู่อย่างนี้ต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง
在这样的日子，先学会改过，
นั่นก็คือการสำนึกผิด
那就是忏悔。就是我错了，我不懂，
ฉันผิดไปแล้วฉันไม่เข้าใจ ตั้งแต่นี้ฉันเข้าใจแล้วฉันจะเป็นคนดี
我从现在开始，我明白了，我要做个好人，
จะกตัญญูเคารพบิดามารดา
我能够孝敬父母，啊，多做功德，
จะหมั่นสร้าง
这个
บุญกุศล ไม่ทำบาปทั้งปวง
诸恶莫作，
เป็นคำสอนในพระไตรปิฎกคือการไม่ทำบาปทั้งปวงคำต่อมา
啊，佛经里永远都有这句话哈，诸恶莫作，下一句，
ถูกต้องทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำดีทั้งหมดทั้งมวลเรายินดีที่จะมีส่วนร่วมไม่ต้องสนใจว่าถูกหรือผิดเราก็ทำความดีต่อไปอย่างน้อยสิ่งที่ถูกที่ควรก็จะมากกว่า
对，诸善奉行，哎，所以一切善行我们都乐意去参与。现在不管对不对，觉得是善行，我们就去做，啊，至少对的可能性比较多啊。对，
ถูกต้องไม่ทำบาปทั้งปวงถ้ารู้สึกว่าเป็นความชั่วร้ายผิดต่อหลักสัจธรรมอย่าได้กระทำ
诸恶莫作，凡是觉得恶的、伤天害理的，不要去做，这样就会慢慢积功累德。
แบบนี้จะเป็นการค่อยๆสั่งสมบุญกุศลในแนวความคิดทางจิตวิญญาณรวมถึงความเคยชิน
还有呢，在自己的这个精神的意念里，还有行为习惯里头，
ทางด้านของการกระทำให้ตนเองนั้นกลายเป็นคนดีคนมีเมตตาเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง
让自己成为一个善良的人、慈悲的人，啊，是一个好人。
เริ่มลงมือทำจากการสำนึกผิดในตนไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมหมั่นถวายประทีปหมั่นถวายปัจจัยหมั่นให้ทานถึงจะสั่งสมบุญกุศลได้